ครับผมขอข่าวไว้ชัยภูมิตอนนี้เตะหลังมาหนึ่งทีหนึ่งครับโอ้โหจังหวะที่ต่อยซ้ายตะขอโอ้ลูกไปแล้วครับผมแล้วตัดกลับมาจอดไฮไลท์โอ้เข่าลอยสายลูกมาแล้วครับผมแล้วปิดด้วยหมัดขวาทีลูกต่อยกันธรรมดามันเดิมๆไปแล้วพี่แก้วเรารอหวานๆเอาขวานจิ้มหน้าไปหนึ่งทีนึงโอ้กรรมการบอกกูไปแล้วมาต่อกันที่สำลีทรงไทยกับสุขใจผมยาวครับผมจังหวะนี้โอ้สำลีเตะขวาไปหนึ่งทีแล้วต่อยซ้ายเย็บไปครับผมโอ้สำลียังโล่งต่อเนื่องครับจังหวะนี้ทำยังไงสุขใจสุขใจเตะโอ้สำลีเตะสกัดไว้ได้ครับผมโอ้ยังบุกกันอย่างต่อเนื่องตอนนี้สำลีหมัดซ้ายไฟหมัดขวาไฟแล้วตามด้วยลูกเตะไปโอ้โหแต่ผมยาวยังหลบได้ครับสุขใจผมยาวยังตั้งหลักออกมาสุขใจผมยาวสวนกันโอ้ตัดขวาไปโอ้โหโอริโอคู่นี้ยังกินกันไม่ลงจริงๆครับผมโอ้ตอนนี้เอาแล้วครับผมจะคู่ตั้งท่าแล้วครับเตรียมโอ้ขวาไว้แล้วครับจังหวะนี้สำลีสำลีทำยังไงสำลีซ้ายโอ้สุขใจลูกไปแล้วครับผมสุขใจลูกไปแล้วโอ้นับครับผมตัดกลับมาที่ยกสองครับผมสำลีเลงแล้วสำลีโอ้เตะด้วยลูกขับปลาหมึกแล้วต่อยลูกปลาหมึกโอ้โหจังหวะนี้สุขใจยังหลบได้ตัดซ้ายอีกขวาอีกทีนึงโอ้สำลีสำลีบุกอย่างหนักครับผมสุขใจเริ่มเครียดนะครับจังหวะนี้จะทำยังไงต่อโอ้ตอนนี้ต่อยมาตัวโอ้โหตอนนี้สุขใจเหมือนโดนสกัดจุดแล้วก็ขยับตัวแล้วหมัดไปสุดแล้วก็หลบเราแล้วโดนหมัดซ้ายของสำลีเข้าไปโอ้โหจังหวะนี้สุขใจล่วงลงไปนอนกับพื้นมาดูไฮไลท์บอลบุรพาสิบพญาเมืองแคนะครับผมจังหวะนี้โอ้หมัดขวาต่อยจนโลกสลายเรียกได้ว่าเป็นหมัดหยุดการเคลื่อนไหวได้อย่างดีแล้วลงไปซ้ำโอ้โหจนคู่ต่อสู้นอนหงิกอยู่กับพื้นแหม่สุดยอดจริงๆมาดูตาแดงอย่าอย่าน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่าจังหวะนี้ครับผมเริ่มแมตช์มาแล้วไม่ดีลงหมัดขวาไปก่อนเลยโอ้แล้วซ้ายตามจังหวะนี้หมัดไฟลุกแล้วแล้วต่อยจนพื้นแตกต่อยจนพื้นแตกแล้วซ้ำจนพื้นแตกจริงๆโอ้โหเรียกว่าจบตั้งแต่ต้นเกมก็ขอบคุณพระนุภาพของอาจารย์ฤาษีตาไฟจริงๆและนี่ก็คือแมตช์ของราชาแห่งเวที ยู เอฟ ซี คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์นะครับผมจังหวะนี้กำลังจะเปิดตัวโอมาแล้วครับดูแล้วแมตช์นี้เอาจริงแล้วแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วครับหลังจากที่กลับมาจากดาวดาวแม็กโอ้ เอาขั้นสามผมยาวและนี่ครับผมคือประวัติในการต่อยของเขาที่ผ่านมานะครับก่อนที่จะมาชกแมตช์นี้โอ้โหดูหมัดความเร็วแสงของเขาครับไม่มีใครขนาดต่อยเขายังสลายเองโอ้โหแล้วยังดูหมัดอัปเปอร์คัตของเขาที่ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยจนล่วงโอ้โหแม่ทำตัวไฟได้ด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าคนที่ไร้เทียมทานที่ต่อยยังไงก็แตกสลายกลายเป็นผงครับผมแล้ววันนี้ก็ต้องมารักษาแชมป์นะครับผมมาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงในแมตช์นี้นะครับอ่าเปิดเกมมาเอาบอลคนนั้นเกิดโดนขวาก่อนเลยเอาเกิดอะไรขึ้นครับเซเซเซเอาโดนตามเลยเข่าลอยเอาจบเลยอะไรของมึงเนี่ยออกกระจางสิไอ้ด่างเกิดใช้จังหวะนี้จระเข้ฟาดหางไปโอ้มันจระเข้ฟาดน้ำแข็งด้วยครับจังหวะนี้ลงไปเลยแตกสลายกลายเป็นผงน้ำแข็งอีกหนึ่งรายโอ้ สุดยอดจริงๆครับขอผ่านสิขวานดำหน้าฟ้ามาจังหวะไหนมาแล้วครับโอ้เอาขวานจ้วงเอาขวานจ้วงเอาขวานจ้วงอีกทีนึงโอ้ แล้วตามด้วยเอาขวานดำหน้าฟ้าที่ได้มาครับจังหวะนี้ฟาดไปที่ขมับโอ้พื้นแตกจบเกมนารูโตะก็มีโปเกมอนก็มาทำไมมาริโอจะมาไม่ได้จังหวะนี้มาริโอต่อยท้องไปหนึ่งทีโอ้จังหวะนี้ต่อยขวาโอ้แตกสลายกลายเป็นเหรียญให้เก็บเวลแล้วผ่านไปด่านต่อไปมาดูศิษย์สำนักเสือดำนะครับผมศิษย์อาจารย์ปรีชาจังหวะนี้มาแล้วครับผมใส่ก่อนไปต่อต่อต่อซ้ายต่อขวาแล้วปั่นมาซ้ายแล้วต่อยด้วยพลังอาจารย์ปรีชาหนึ่งทีโอ้สนามแตกกันไปเลยทีเดียวสรุปให้ค่าเสือดำครับผมปุ่มกดสะบดด่าครับผมจังหวะนี้เริ่มนะครับผมทำยังไงครับผมตอนนี้เหยียบซ้ายแล้วกดปุ่มแล้วเปิดประตูวิดีโอทะลุเวทีลงไปเลยไร อันกาเซี มาแล้วครับผมนักต่อยที่ต่อยเร็วที่สุดในโลกมาแล้วครับผมยกหนึ่งเริ่มโอ้โหเปิดสายฟ้าดวงตาแล้ววาร์ปหนึ่งทีวาร์ปหายไปอีกหนึ่งโอ้มองกันไม่ทันเลยจังหวะนี้ตัดกลับมาครับผมยังใช้สายฟ้าอยู่และรวบรวมสายฟ้าไว้ในตัวเพื่อทำโอ้โหหมัดความเร็วแสงหมัดความเร็วแสงสองหมัดเอาแล้วครับผมคู่ต่อสู้เริ่มเซครับผมวาวากาสทำยังไงครับวากาโอ้โดนต่อยโอ้วิญญาณออกจากร่างไปอย่างรวดเร็ว เรามาดูศึกชี้ชะตากันครับผมในวันนี้แล้วเราจะได้เห็นหมัดที่หยุดเวลาครับโอ้โหเป็นหมัดหยุดเวลาแล้วทำให้โซในร่างกายกระจายมาโอ้โหมาแล้วครับผมจังหวะนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับบอกเลยต่อยกันจนวิญญาณออกจากร่างลอยกันออกมาคาสนามโอ้เลยเก่งซอยครับโอ้โหลบหมัดด้วยความเร็วสูงครับผมอย่างการได้ครับตัวเล็กเก่งซอยทำยังไงโอ้จังหวะนี้หลบหลบที่ออกมาหลายคนหลบอีกโอ้โหด้วยความเป็นสต่อยซ้ายมาเอาอึ้งเลยเอามาดูภาพช้าครับผมหมัดซ้ายเมื่อกี้คือหมัดซ้ายและขวาพร้อมกันโอ้โหมีหน้าละต่อยจนอึ้งต่อยจนแตกมาเป็นเม็ดทิกเลยโอ้อะไรกันเนี่ยมาดูอีกคู่นึงครับผมที่มีหมัดท่าไม้ตายที่รายการมาแล้วครับผมหมัดยืนเวลากระชากวิญญาณออกมาแล้วครับผมโอ้จังหวะนี้เวลาถึงกระหยุดคู่ต่อสู้ลงไปนอนกับพื้นแล้วโอ้วิญญาณออกมาแล้วครับหมัดที่กระชากวิญญาณสมชื่อโอ้ลอยกระดกมากลางเวทีหมอปลาหมอปลาอยู่ไหนครับผมดำเนินมาถึงยกที่สิบเอ็ดครับผมหมอไปร่วมจังหวะนี้ขวามาขันไว้โอ้โหยื่นคอรับการกระแทกได้แหมเป็นที่นี่ที่สุดยอดจริงๆและนี่ก็คือไฮไลท์ภาพช้าในจังหวะเมื่อกี้นะครับผมทำไมถึงล่วงกันเป็นตายจังหวะนี้เอาแล้วครับผมมาแล้วโอ้โหเตรียมเนี่ยหมัดเพลิงเทวะจังหวะนี้โอ้โหไปที่ปลายคางอย่างเน้นๆครับ